สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่องแอนแฟมิลี่ค่ะ
นะครับ ครับผม
แม่ดาแฟมิลี่ค่ะ
ครับ
ป้าท้ายบ้าน Channel
ครับ
ค่ะย่าชีกกอกค่ะ
เสื้อผ้าไปมนต์โอมชาแนลนะครับผมนะฮะก็จากนะที่นะพวกเราที่อยู่ที่นาเนี่ยนะครับผมนะได้เห็นไลฟ์สดช่อง ป้าคำใสนะฮะเมื่อตอนช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะก็ นะมีบางคำพูดนะฮะเรารู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายใจนะฮะเกี่ยวกับคำพูดที่บอกว่า มีช่อง YouTube หรือใครบางคน หรืออาจจะหลายๆคนไม่อยากให้ป้าคำใส อยู่ในพื้นที่วังปู่ปาริจิตนะฮะก็เลยเกิด ความ รู้สึกว่าเอ๊ะ มันมีใครที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าที่คิดแบบนั้นต่อป้าคำใสนะฮะพวกเราช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังทีครับว่าเมื่อได้เห็นความนะฮะคิดเห็นของป้าคำใสแบบนี้นะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
เริ่มจากย่าชิ
เริ่มเลยครับ
เริ่มจากย่านะคะ ก็ไม่สบายใจค่ะ ที่เราเคยอยู่ด้วยกัน มาตั้งแต่อยู่กกอกแล้วก็มาอยู่ที่จำปาดง ค่ะ ก็อยากบอกนะคะว่าเราไม่เคยคิดนะคะ ที่จะไม่ให้ป้าคำใสอยู่ตรงนี้ เราก็อยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ถึงเราจะ ต่างที่ต่างคนที่มาอยู่ตรงนี้เนาะนะคะ เรามาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นมาอยู่ด้วยกัน แต่เราก็อยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นอะไรกัน ก็ไม่อยากให้ป้าคำใสคิดในเรื่องนี้ค่ะว่า ไม่อยากให้แกอยู่อะไร ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีใครพูดเลยเรื่องนี้ ค่ะ
เนี่ยป้าไทยบ้านก็ไม่รู้เรื่องเลยนะคะจริงไปบ้านเพิ่งกลับมานะคะก็ไม่ได้ดูไลฟ์สดของแม่คำใสก็ ไม่มีใครคิดแบบนั้นนะคะจริงเนาะ ถึงป้าไทยบ้านก็ไม่ใช่คนกกอกแต่ป้าไทยบ้านก็ไม่ได้มีความคิดแบบนั้นนะคะจริง ก็มีความคิดแต่ดีๆให้กันนะคะจริงความคิดอย่างแม่คำใสก็ไม่มีนะ <laughs> ที่พูดแบบ แม่คำใสป้าไทยบ้านไม่เคยคิดเลยนะว่า รูปแบบจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่
ป้าดา
ป้าดา
ป้าดากำลังหลับอยู่ <laughs> แม่ดาก็ เราก็อยู่ด้วยกันทำต่างคนก็ต่างทำงานเนาะ
ใช่
ต่างคนก็ต่างทำงานหน้าที่ของตัวเองของเรา ก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะต่างคนก็
ถ่ายคลิปไป
ช่วยกันมีอะไรแล้วก็ช่วยกันทำงานนะแบบว่าถ้ามีงานแบบว่ามีFC เหมาก๋วยเตี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาเยอะเราก็มาช่วยกันเราก็ช่วยกันถ้าไม่มีงานอะไรช่วยกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็แยกย้ายกันไปทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ก็แม่คำใสก็ขายของ เราก็ วันไหนแม่เบ๊คำใสไปไหนเนาะบางทีเบ๊คำใสออกมาแต่เช้าบางทีเบ๊ใสก็ออกมาสายเราก็ถามหาว่าแม่คำใสไปไหนวันนี้ทำไมไปไหนทำไมมาเปิดร้านสายแม่คำใสไปวัด เราก็อยู่กันแบบนี้แหละมีอะไรก็เรียกกันมากินมาเด้อมากินข้าวเด้อเบ๊เบ๊ก็ว่ากินแล้วกินอยู่เฮือนแล้วเฮ็ดกับข้าวแล้วบางทีเบ๊คำใสก็ทำกับข้าวที่บ้านก็เอาไปวัดบ้างแล้วก็เอามา กินด้วยกันที่ครัวกลางก็ไม่มีความคิดที่ว่าไม่อยากให้แม่คำใสอยู่นะ
ครับ
อืมไม่มีใครคิดแบบนั้นเลยเนาะอืม
ครับ อ่ะแอน
ค่ะจากการที่เราได้ฟัง คลิปนะคะหรือไม่ก็ไลฟ์สดของ แม่คำใสนะคะถ้าพูดถึงว่าเราก็ไม่ใช่เป็นคนชาวกกอก
อืม
โดยกำเนิด แต่เรามีความผูกพัน นะคะตั้งแต่มีโอกาสได้รู้จักกับแม่คำใส แล้วก็ตั้งแต่อยู่กกอกนะคะก็ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่ว่าในเรื่องของการไลฟ์สดขายผ้าโดยเฉพาะสิ่งดีๆนะคะที่ยูทูบเบอร์
อืม
อืม
มีให้นะคะ
อืม
กับแม่คำใสนะคะทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันนะพ่อแม่คำใสก็จะให้พวกเรานั้นช่วยกัน
อืม
ไลฟ์สดขายผ้าไม่ว่าจะเป็นเสือพาไปช่องไหนช่องไหนที่อยู่กกอก
ครับ คือเสือกับแอนอาจจะบ่อยมาก
จน
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะจนย้ายมาอยู่จำปาดง
ไลฟ์ขายผ้าให้เนาะ ครับ
นะคะแล้วมีคำหนึ่งที่หลุดมาจากปากของแม่ แม่บอกว่ามีคน ที่นี่นะคะ เหมือนไม่อยากให้แม่อยู่นะคะแล้วมันกระทบกับเราไหมก็กระทบค่ะรู้สึก
อืม
เสียใจอยู่นะ กับคำพูดของแม่คำใสนะคะก็รู้สึกเสียใจเนาะ
ก็คำพูดของป้าคำใสอีกอันหนึ่งคือบอกว่า ป้าคำใสรู้สึกเสียใจที่ได้ยินมาแบบนี้
อืม
อืม
แล้วใครเป็นคนพูดอ่ะ
ใช่ แล้วเราก็รู้สึกเสียใจที่ได้ยินแบบนี้เช่นกัน
ครับ
ใช
นะคะเพราะ
่
เพราะ
ว่า
มันไม่ใช่ความจริง
มันไม่ใช่ความจริงเนาะไม่มีใครอยากให้แม่คำใส
ใช่
ไม่อยู่ที่นี่ไม่มีค่ะมีแต่อยากให้อยู่
ครับ ครับ
นะคะอยากให้อยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
อยู่เป็นกำลังใจด้วยกันนะอย่างที่แม่เคยพูดว่าจะอยู่เป็นกำลังใจให้กับลุงป้าสวนผัก
ครับ ครับ
และลุงช่างนะคะแล้วก็อยู่กำลังใจให้กับพวกเรานะคะอยู่ที่นี่อย่างม่อแม่ขายเสื้อผ้าไปนะคะนะอย่างพวกเราเองอยู่ที่นี่นะคะก็ช่วยกันนะคะอย่าง
ครับ
แอนกับเสือเนี่ยก็ส่วนมากนะคะที่จะ ช่วยกันโปรโมทนะคะ
อืม
ครับ
ร้านขายผ้าให้กับแม่คำใสบางทียอดวิวก็หลักหมื่นเลยนะ
อืม
ก็มีคนโทรมาสั่งเสื้อผ้า
มีออเดอร์เข้ามา
แล้วเหตุไฉนเลยพวกเราถึงจะไม่อยากให้แม่อยู่
ครับ ครับ
อืม
นะคะอันนี้เราก็ขอชี้แจงตรงจุดตรงนี้เนาะ
ครับ
นะถามว่าแม่เสียใจไหมพวกเราก็เสียใจในสิ่งที่แม่พูดเช่นกันนะความรู้สึกดีๆเนาะแต่ว่าไม่ได้มีการเกลียดชังอะไรแม่คำใสนะ
ครับ
เราก็อยากให้แม่คำใสมากลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะเหมือนเดิมค่ะพวกเราไม่ได้มีอคติอะไรกับแม่คำใสนะคะ
เพราะว่า
ครับผม
ค่ะ
แม่คำสายกับพวกฟื้นนั้นก็เป็นผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเปรียบเสมือนพ่อแม่เราเพราะ
ครับ
ใช่
ว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คอยแนะนำคอยบอกเราว่าโน่นนี่นั่นนะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอย่างแอนก็นับถือแม่คำใสก็เหมือนแม่เนาะ
เราก็นับถือ
ครับ
ค่ะก็ดูแลกันไปนะคะจ้ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ นะพี่เสือในฐานะที่เป็นช่อง YouTube ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเราดีใจเรายินดีนะที่เวลามีโอกาสได้ช่วย ดูแลช่องให้กับ นะสวเนี่ยนะครับทั้งป้าคำใสทั้ง
ค่ะ ใช่ ใช่ทุกช่องเลย
นะนี่เนี่ยแม่ดาป้าเทบ้านยาชิคือทุกคนมา
เออ
ใช่
ขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ
ช่วยเหลือ
ลูก
อืม
นะดูหลังบ้านให้หน่อยดูอันนี้ให้หน่อยอันนี้
ใช่
เมมเต็มจะลบอะไรยังไงจะตัดอะไรตรงไหนบอกได้เลยนะฮะยินดีทำให้ไม่เคยอิดออดนะฮะแล้วก็
ใช่
นะเราถือว่าเราอยู่กันตรงนี้มันมีความสุขมีความอบอุ่นอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะฮะคุณผู้ชมนะเหมือนเป็นลูกเป็นหลานด้วยกันหมดเลยเนาะนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่เสือก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะฮะเปรียบเสมือนกับลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชหรืออย่างช่องป้าคำใสเองเนี่ยพี่เสือก็เป็นคนแนะนำแกด้วยซ้ำนะฮะ
จ้า
อืม
ตั้งแต่เริ่ม
ค่ะ
เปิดช่อง YouTube มานะฮะตั้งแต่สมัยสี่กอจนมาถึงที่นี่นะครับ
จ้า
เพราะฉะนั้นก็
ก็มีลำก็ลำด้วยกัน
ไม่ได้มีความรู้สึกใดๆเลยนะที่จะไม่อยากให้อยู่นะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งผูกพันเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ
ใช่
ทุกคนอยู่ด้วยกันด้วยความรักความอบอุ่นเสมอนะครับคุณผู้ชมนะฮะ
มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ครับโดยเฉพาะ ลุงกับป้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นห่วงนะทุกคนนะครับ ให้กำลังใจคอยถามไถ่ถามหาทุกคนนี่คือที่มาที่ไปนะฮะว่า
ค่ะ
นะตื่นเช้ามาแล้วอ้าวไม่เห็นมีอะไรอยู่ในร้านอยู่ที่บ้านเลยแล้วก็ตกใจนะฮะ
ค่ะเริ่มจาก
<laughs>
ย่าชิ
ครับ
ตกใจไหมคะวันนั้น อ่า
ค่ะพอดีวันนั้น ย่าก็ออกไปหาหมอพอดีลุงก็โทรถาม ค่อยก็บอกว่าค่อยมาโดยสารค่อยประหยัดก็อยากเสียเงินเยอะนั่นแหละ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะในว่าในเรื่องอะไรมันเกิดขึ้นใช่
ย่าชิไม่อยู่นะคะวันนั้นเพราะว่าย่าชิไปหาหมอเนาะ
ค่อยไปหาหมอค่อยก็ไม่รู้
ป้าแต่บ้านก็ไม่อยู่
ป้าที่บ้านก็
ค่อย
ป้าดา
ตอนเช้าค่อยก็
ไม่อยู่เหมือน
ป้า
มาถาม
กันนะ
ดาก็
แก
คะวันนั้น
ตกใจค่ะเพราะว่า
แล้วก็ อืม
ปกติจะเห็นแม่คำใสออกมาเปิดร้านแต่เช้าหรือไม่ก็ไปวัดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ออกมาวันนั้นก็เงียบผิดปกติอ้าวทำไมสายแล้วแม่คำใสทำไม ไม่เปิดร้านก็เอะใจอยู่ว่าทำไมแม่คำใสไม่เปิดร้านสายแล้วป่านนี้มิดซีรีนะคะ FC
อืม
พอโทรไปอีกทีบอกว่าอยู่สกลมาหาหมออ้าวเบทำไมไปไหนไม่บอกใครเลย
อืม คือในอันนี้ขอพูดในนามส่วนตัวแล้วกันนะเวลาพี่เสือจะกลับสุรินทร์เนี่ยนะครับพี่เสือออกเดินทางตี 4ทุกครั้งนะพี่เสือก็จะบอกลุงบอกป้าตั้งแต่ตอนเย็นนะครับให้รู้ล่วงหน้าเนาะนะครับคือแม้แต่พวกเราเนี่ยอย่างเสือกับแอนไปโรบินสันเนี่ยก็ต้องบอกลุงก่อน
จ้า อ่า
นะอ่ะลุงขอไปทำธุระโรบินสันนะไปซ่อมมือถือไปซื้อของอันนี้คือ
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะฮะให้เห็นว่า
ถ้าเราไปไกล
ถ้าจะออกนอกพื้นที่ทุกครั้งเนี่ย
ไกลไกลอย่างเงี้ยเออ
ต้องบอกเนาะนะฮะ
คือเราต้องดูแลกันและกันเนาะว่าคนหนึ่งไปไหนคนหนึ่งยังไงเราจะได้ตามถูกไง
ถูกถูก ใช่ใช่ ครับ
จะได้
ว่า
ผม
บอก
หายไปยังไง
กัน
ครับ
ไปนู่นไปนี่เราก็ยังได้พอรู้กัน
ครับผม
ถ้าแบบว่าหายไปเลยไม่บอกไม่มีไม่กล่าวไม่ให้ใครรู้อ่ะแล้วถ้าเกิดไม่กลับมาล่ะเราจะไปหา
ครับ
อ่า
ที่ไหนถ้าสมมติว่าเป็นลมเป็นแรงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะไปตามได้ที่ไหน
ครับผม
อ่า
นี่แหละคือความเป็นห่วงเป็นใยของลุงช่างป้าสวนผัก
อืม
ก็เหตุการณ์วันนั้นก็เอเรนก็ดูไลฟ์สดลุงช่างตอนเช้า
ถูกต้องครับ
ลุงช่างยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะพวกเราเองก็ยังไม่รู้เรื่องเพราะเราคิดว่าแม่น่ะอยู่บ้านปกติแล้วก็ค่อยออกมาน่าจะประมาณ2 โมงแต่วันนั้นไม่เห็นออกมาก็ไม่เห็นเนาะก็เห็นน้องที่โกบอกว่าลุงก็เพิ่นขนของไปแล้ว
ครับ
บอกว่าอันนี้ก็ไม่เห็นก็เลยพามาเดินดูที่ร้าน ก็เลยว่าไม่มีอะไรเหลืออยู่ นะไม่มีอะไรเหลือลุงก็เลยเดินไปดูนะก็คือทุกคนไม่รู้จริงๆนะคะว่าแกขนของไป
ครับ
นะวันนั้นนะคะ
แต่ก็ได้ยินแว่วๆหลายวันอยู่ที่ว่าจะไปดูลูกก่อนไปดูครอบครัวก่อน
อืม ใช่ใช่ค่ะ
ได้ยินอยู่ วันนั้นวันก่อนที่แม่คำสายกลับรอบก่อนนะเนาะแม่คำสายก็มาบอกลุงป้าอยู่ว่าไปดูลูกก่อนเด้อแล้วก็ไปแล้วก็2-3
อืม ใช่
วันแล้วก็กลับมาไง
ค่ะ ก็คือมันจะมีประเด็นตรงว่าถ้าบอกป้าแล้วทำไมต้องบอกลุงก็คือในส่วนของป้าเนี่ยมันแค่ส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่า พูดแค่ว่าจะกลับแต่ไม่ได้พูดถึงว่าเพิ่นจะขนของ
ครับ
ไปหมดนะเอา ถ้าบอกป้าสวนผักว่า เดี๋ยวเอาผ้าผ้าเนี่ยป้าพูดจริงป้าบอกเอาเสื้อผ้าไปขายด้วยแต่ไม่ได้พูดว่าขน ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านไปหมด
ครับ
มันไปหมดเกลี้ยงเลยเหลือแต่เต็นท์อยู่ไอ้แดนก็ไปดูแล้ว
ครับ
นะคะก็คือบอกได้ค่ะแม่คำใสสามารถพูดได้ก็คือว่าอ่ะของไปขาย ที่บ้านเด้อ ลุงป้าแล้วของเนี่ยคอยก็ขอขนไปบ้านก่อนเด้อไปใช้ที่บ้านก่อนแล้วก็ค่อยมาใหม่ก็ได้นะคะจากมันมีบางส่วนที่มันขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่บอกป้าและไม่บอกลุงมันก็ไม่ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าทุกอย่างเขาเป็น สามีภรรยานะเราก็ต้องบอกไปไหนมาว่าไปมาลาไหว้ นะคะค่ะ
ครับผม โอเคนะฮะก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตเนาะนะให้พวกเราได้มีโอกาสชี้แจงนะให้
ได้มีพื้นที่
กับนะมีให้ FC ที่
ค่ะ
นะ
ไม่เข้าใจ
กำลังติดตามนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง
ใช่
ค่ะ
นะ3-4 วันนี้ให้เข้าใจนะครับผมครับ
ให้เข้าใจพวกเรา
ค่ะ
ค่ะ
ผมนะ
เดี๋ยวเพราะว่า FC จะไม่เข้าใจพวกเราเนาะ
ไม่มีคน ไม่มีใครที่จะบอกว่าไม่ให้ป้าคำใสอยู่ให้อยู่ทุกคนก็ยังรักป้าคำใสเหมือน
ครับผม โอเค
ค่ะอ้าว
ครับ
เดิม
เสือมาเข้าเฟรม
ผมนะฮะก็ ขอให้
ค่ะ
นะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจนะครับ พินิจพิเคราะห์นะฮะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ โดยแท้จริงแล้วเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาอะไรตรงไหนนะฮะแล้วเลือกที่จะเชื่อจะฟังใครนะฮะก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะ
ค่ะ
ะ
ขอบคุณนะคะ